ตัดเลยนะเลยตัด
เงา
แต่หน้าหน้าตาดูซนมากเลยอะซนไหม
มันดื้อจัด
ว่าแล้ว
มันดุอ่ะ
หน้าตาดูซนอะ
โอ้ยมาแล้วยักษ์ใหญ่มาแล้ว
<laughs> หน้าตาดูแบบดื้ออะ
มันมอง
อะไรนะเห็นกับน้องเราเห็นน้องไหม เห็นน้องไหม เห็นน้องไหม
มาจ้ะมาจ้ะ กางเกงยีนเอวยืดรุ่นนี้นะคะอันนี้ลูกค้าเปิดนะใครจะสั่งสั่งได้ สองพันเก้าร้อย ค่ะ
น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว ปู่จะบอกว่าผมไม่ได้วางตั้งลง
ทำออกมา
ดูความเข้มความแบบความใหม่นะครับ
แม่แม่ต้องตื่น
เจมา ยังไม่ได้ตอบกล้อง ใครจะสั่งสั่งได้เลยนะคะยีนเอวยืดรุ่นนี้สต็อกแน่นๆนะคะ อุ้ยสวยๆเลยพี่ไม่ค่อยได้รีวิวบ่อยๆเลยรุ่นนี้
นิ่ง
มีของตลอดนะคะสั่งกันได้
ตาหน่อยตามันดี
ลายมันเห็น
โอ้โหดูจมูกมันดิ โอ้โห โอ้โห
เอวยืดนะคะตัวนี้ เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ เอวยางใส่สบายจ้า โอ้ my gosh ตัวนี้ดี ตัวนี้ป้ายยังห้อยอยู่เลยนะคะใหม่ๆเลย เสียงสองละ <laughs> อุ้ยอันนี้ก็ เอช แอนด์ เอ็ม นะคะ
พอเลยนะแมวอ่ะพอก่อนนะ พอก่อนนะ
<laughs>
พอก่อนนะแมวอ่ะพอก่อนนะ
พี่เจนบอกพอก่อนเอวยางเด้งดึงดังอยู่เลยค่ะ
พอก่อนนะแมวนี่พอก่อนนะ
มีตัวผู้ด้วยเจ๊
โอ้โห
โอ้ป้ายห้อยอีกแล้วความใหม่ความปังนะคะ
อืม
ลูกค้าดูได้เลย
นี่ไงหลักฐานอยู่นั่นไงน่ะ
มันนี่ไงแล้วเราต้องจับมันไปตอนนี้อ่ะ
ตอนค่ะตอนแล้วนะ
มันก็จะ
ก่อนตอนหนักกว่านี้นะ
อืม
ตอนแล้วก็ฉี่อีก
บางทีมันมีตัวผู้มาด้วยแถวร้านมันได้กิน
ใช่มัน
โอ้ยแบบลูกค้าดูความใหม่ความปังของเขา
แม่อันนี้อันนี้ก็ไม่ได้เจอกันนะ
มันเป็นสกอตติชผสมเอเปอร์เซีย
ทักทายกันผ่านประตูทุกวันเลย
ผ่านประตูไงอยู่ไหนนู่นไม่ได้ยิน
เพราะว่าถ้าเขา
ประมาณหนึ่งร้อยตัวนะคะลูกค้า
สกอตติชเลย มันจะหูมันแบบ เล็กแล้วก็พับลง
ป้ายนี้สวยนะคะป้ายห้อย
แล้วพ่อมันพ่อมันสกอตติชอะมันลายนี้
ไม่ได้ดาวพ่อมาแน่เลย
โอ้โหดูดิลูกค้า
แม่มันมีขามันแต่แม่มันติด
ปังมากนะคะยีนเอวยืด
แต่พ่อมันก็มีขานะ
สองพันเก้าพอ
ส่วนใหญ่เลยนะไงก็พ่อมัน ส่วนใหญ่เลย
เข้มปึ๊ดเลยเธอ
งานสวยงานแบบ มันปัง
ใครจะสั่งรีบสั่งนะพี่บอกเลย ป้ายนี้ขายดีมาก
แม่บ้านคุณบ้าน
อ๋อ
อุ้ย
นครปฐมโทรมา
ขายมาสี่ห้าปีแล้วมั้ง
ได้รีวิวเลยเนาะ
ขายแต่ก่อนโควิดอะ
ที่บ้านมีแปดเลย
ได้รีวิวเลย
ถ้ามันเป็นก้อนลมจะผมร่วง
รอรอเลยค่ะพี่ซื้อมาตัวเท่าไหร่อะคะ
ใช่พี่ให้ป้าเนี่ยเธอแค่พันเดียว
รอ
ใต้เย็น
อืม
ทอด
อู้แบบป้ายห้อยแบบโละสต็อกมา
ทำทอด
เนี่ยพี่ดูสิ
เหลือแล้วทอด
ดูความแบบสีเข้มสีสดของเขา
แค่ ประมาณห้าตัว
พอแล้วแมวพอแล้วพอแล้ว
ได้
<laughs> รีบเบรกเลยนะ
พอแล้วแมวพอแล้วพอแล้ว
จะเอาอะไรนกเหรอ
ไม่เอา
เอาลิงเอาลิง
เลิก
แล้วก็ไม่เอา
พี่เจเขาจะ
มาโมเสส
เลิกทุกอย่างแล้ว
พอแล้วพอแล้ว ไม่เลี้ยง
เขาจะมีเมีย
โอ้โห
แมวไม่เอาจะเอาเมีย
หนักกว่าเดิมอีก เอาหมาเอาหมา
เอาไอ้รถถังไง
เอาเพิ่มดิเอาอีกตัวหนึ่งดิ
น้องรถถัง
โอ้ยดู
ใช่
เอว
กินแมวไม่หมดนะเอาสองตัวช่วยกันกิน
เก็บที่เก็บอะไรด้วยพี่
อืม
อุ้ย
ไม่เก็บหรอกนี่
อย่าลืมนะพี่
นี่ นี่คนเก็บที่มีเยอะแยะนี่
อุ้ย ทำไมทำงั้นน่ะ
เอา
ช่วยกันดูแลทรัพย์สินบริษัท
อุ้ย ทับสิ
ทรัพย์สินบริษัท เอามาเป็น security หล่อจังเลยลูกชาย เอาพี่มารวยไปเลย
มัน นั่นลูกชายคนเดียวเลย
เจน
ฮะ
น้องพี่เจ
เอาพี่มารวยไปแล้วเอาน้องไว้ได้ป่ะ
ก็ไปได้ตัวนึงอะเอาจ่อยก็ได้แหลมก็ได้
สมบัติ สมบัติอุ้ยป้ายห้อยค่ะ
แลกกัน
เอวยังดีอยู่นะ
ไอ้รวยพ่อมันห่วงอะเด็ก
เอาพี่มารวยไป แล้วเอาน้องอยู่แทนดีไหมลูก
ตำรวจไม่เจอ
เอชแอนด์ เอ็ม
ออกมาดูหน้าน้องเลย
อุ้ยได้ยินเสียง
ไหน
โอ้ย
นี่ไปแล้ว
อะไอ้รวยไม่ออกดูหน้าน้องเหรอทำไมอะ
ได้
อ๋อมีเด็ก
วิ่ง
โอ้ยลูกค้าดูความป้ายห้อยนะคะ
มีเด็กไม่อยู่กลัว
ไม่เห็นหน้าเห็นตา
ป้ายนี้ขายดีมากลูกค้าไม่ค่อยได้รีวิวนะ
หล่อมาก
แต่สวยนะสีสวยนะ
แมววัด
อืม
ไม่มีหรอกหล่อ
ที่ป้าจะเอาไปจับไข่ตัวใหญ่ไม่ถูกเลยอ่ะ
ๆก็
ตัวใหญ่วิ่งเลย
เอาไอ้จ่อยไปแล้วกันไอ้จ่อยไม่มีคนรัก
ได้ไงล่ะพี่เมฆไง
นอนเรื่องยากเลยเนี่ย
นอนแล้วเรียกยากหาไม่เจอนะ
เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ
หล่อมากเลยอ่ะ
โอ้ย
เดี๋ยวออกให้เหมือนกัน
โอ้ยได้ เอช แอนด์ เอ็ม หลายตัวเลยอ่ะ เนี่ยลูกค้า ใครจะสั่งทักเลยค่ะ ป้ายกระทิงชมพู
นี่ให้เอ็ม
โอ้โห
ดูดิสวยแล้วผ้าดีมาก
อืม เอช แอนด์ เอ็ม เนาะ เกรงใจพี่ค่ะเหรอ
เลย
แบบย่อยเกรงใจโอ้ย เอช แอนด์ เอ็ม หลายตัวแล้วนี่
นี่ เอช แอนด์ เอ็ม เนี่ย
โอ้ดูดิเจ๊
เนี่ย
พอแล้วพอแล้ว มีตัวนี้ค่ะ
นี่ เอชแอนด์
ป้ายห้อยอยู่เลย
เอ็ม
เอ้าเอาวางให้ฉันทำก่อนก็ได้ อุ๊บอุ๊บมา ใครสนใจสั่งกางเกงยีนเอวยางยืดนะคะ ป้ายกระทิงแคปหน้าจอทักได้เลยนะคะ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ขอบคุณค่ะ